ยักษ์เขียวครับ SE 97 แท้นะครับเดี๋ยวเราดูปีจด นะครับจดปีแรกเป็น ปี 2541 นะครับ นี่ครับถ้าเป็น Serpico มันเขียนอะไรว่า SE นะครับจดปีแรกแล้วก็เป็นเขียวขาวนะครับจดครั้งแรกปี 41 เขียวขาว โอเค เดี๋ยวเรามาดูสภาพกันนะครับ ล้อแม็กแท้นะครับท่อเป็น PDK แท้นะครับ โอเค กับเร่ง เปลี่ยนแล้วนะครับ ปั๊มบนเป็นนิชชินก้านเหรียญนะครับ แท้ ไมล์ค่อนข้างใสนะครับ กันตกยังอยู่ ดึงเบาะตรงนี้นะครับนี่เอกลักษณ์ Serpico พันคันน่าจะตรงนี้น่าจะใช้ได้สัก2 คันพันคันนะ โอเคนะครับ สวิตช์ไฟเปลี่ยนใหม่นะครับเป็น LED นะครับตัวมีพัดลมมีบัลลาดนะครับหลอดไฟ สี เดี๋ยวเรามาดูสีนะครับว่ามันมีตำหนิตรงไหนบ้าง ไฟหน้า หลงเหลือมานะครับแท้ เห็นไหมเนี่ย ไฟหน้าแท้นะครับ บังโคลนหน้าด้านนี้มาถึงหน้ากากนะครับ มาถึงถัง นะครับ ยังไม่มีตำหนินะครับ มุมของชุดสีถือว่าสนิทนะครับ กันตก รับของอยู่ครบนะครับ ชุดสีไม่มีตำหนินะครับเดี๋ยวก่อนนี้อะไรเนี่ย อ๋อเลอะเฉยๆชุดสีไม่มีตำหนินะครับ โอเคชุดสีสวย ใครอยากเก็บนะครับ SE 97 แท้นะครับบอกเลยว่าแท้นะครับ ตามสภาพนะครับ นี้เราก็ฟังเสียงเครื่องกัน นะครับรับได้โอน ใครหาอยู่ น่าเป็นคันแรกของร้านนะที่เป็น Serpico SE ผมไม่เคยเจอเลย เป็นคันแรกเลยนะครับ หม้อน้ำมิเนียมเปลี่ยนแล้วนะครับ อันสตาร์เนี่ยถ้าเป็นโครเมียมอย่างเงี้ยเปลี่ยนแล้ว คาบูแท้ติดรถนะครับ เสื้อ1855นะครับ เสียงแบบนี้รับได้ไหมรับได้โอนนะครับ โอเค เช็คความร้อนให้หน่อยหนึ่งแล้วกันอาการนี้น่าจะความร้อน น่าจะปกตินั่นไง30 นาทีนะครับ ได้49 50 องศาความร้อนปกตินะครับ มาดูมาตราวัดที่ว่ามีอะไรขึ้นบ้าง ผ่อนรอไม่ขึ้นนะครับ ไฟเลี้ยวกระพริบ แตรดัง ไฟเป็น LED นะ แค่นี้นะครับ ตามสภาพรับได้โอน รถ 100% แนะนำเวฟครับผมเวฟก็ขับได้ไม่แพงด้วย นะฮะ โอเคขอบคุณครับ